Happy มากเลยค่ะพี่ตั้งแต่ทำกับจมูกพี่หมอดีมาก็มีแต่คนทักค่ะว่าสวยค่ะ แล้วก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ ได้ความสวยค่ะโหงวเฮ้งค่ะ งานก็ได้ด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ มิ้นทำจมูกกับพี่หมอดีมาได้ 3 ปี จะเข้า 4 ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้จมูกจะไม่ค่อยมีเป็นสันนะคะ ไม่ค่อยเป็นทรงค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ทำมาก็เป็นสันดูธรรมชาติมากเลยค่ะทำมาก็ happy มากเลยนะคะ เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เข้ามุมกล้องค่ะ มุมกล้องเวลาถ่ายรูปก็ไม่ต้องแบบ act อะไรมากเลยค่ะ สวยค่ะ เวลาถ่ายรูปค่ะ ชอบค่ะ ตอนที่ทำกับพี่หมอดีมนะคะ ก็ไม่ได้ consult อะไรมากเลยค่ะ แค่แจ้งกับพี่หมอดีมว่าทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ออกมาสวยแล้วก็ธรรมชาติมากที่สุดค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ happy มากเลยค่ะ สวยมากค่ะ ตรงตามที่แบบอยากได้มากเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะ การผ่าตัดนะคะ บางคนที่บอกว่าฉีดยาชาก็จะเจ็บ เวลาผ่าตัดจะเจ็บ จริง ๆ แล้วไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะพี่ฉีดยาชาพี่หมอดีมือเบามากเลยค่ะ แค่จุดเดียวเองค่ะพี่จุดเดียวอยู่จริง ๆ ค่ะ ฉีดยาชาแค่เข็มเดียวแล้วคือแบบอยู่เลยค่ะ และอีกอย่างก็คือก่อนที่พี่หมอดีมจะเย็บเก็บเข้าทรงนะคะเขาก็จะให้ดูก่อนนะคะว่า พอเย็บแผลปิดนะคะเขาก็จะให้ดูว่า ทรง ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หมอดีมให้ดูก่อนอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่ที่ทำไปนะคะ ก็มีแต่คนทักค่ะว่าทำจมูกที่ไหนก็แนะนำมาประมาณ 5-6 คนแล้วค่ะ แต่ละคนที่ทำไปก็ happy มากเลยค่ะ อ๋อโหงวเฮ้งเหรอคะ ได้แน่นอนค่ะ confirm เลยค่ะ ได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงาน แล้วก็เวลาหนุ่มๆมองก็ <laughs> สวยค่ะ ได้เข้ามันสวยอะค่ะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็คือแนะนำจริงๆค่ะว่าต้องมาทำที่นลินทราค่ะ สวยจบครบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
นลินทราคลินิก สวยดูแพงในแบบที่คุณเป็น